โอเคครับผมก็กลับสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีทุกคนด้วยนะครับผมยูฮูโอเคครับผมสวัสดีวัยรุ่น FC ช่อง 1 CCP ทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแจกตั้งค่าของรถหัวลากและหาง แล้วก็พวกโชคพวกอะไรเงี้ยเวลารถวิ่งรถอะไรโชคแล้วมันเด้งเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะโชคมันเด้งอะโชคมันจะอ่อนมากเลยเนี่ยก็คือแบบบางคนแบบอยากได้นะเห็นถามมาหลายคนแล้ว แบบนี้เดี๋ยวดูนะดูนะ เวลามันแบบมันจะสมจริงมากเลยนะคนดูดูดิ ดูนะ เห็นไหมมันจะเด้งเห็นไหม เห็นไหมมันจะอ่อนมากเลยเหมือนจริงมากเลยเห็นไหม นี่อ่ะเป็นไงดูนะดูใกล้ดูใกล้ นี่อ่ะเป็นไง นิ่มนิ่มจัดโคตรนิ่ม เป็นไง หัวโยกหัวโยกเป็นไงเหมือนจริงไหมเหมือนจริงมากเลย โคตรเหมือนจริง โอเคเดี๋ยวพี่จะมาแจกตั้งค่าของพี่เลยนะแบบหมดเปลือกเลยอะ preset อะไรบ้างอะคือหมดเปลือกเลยอะเผื่อคนอยากได้คนใครไม่อยากได้ก็แล้วแต่แต่ส่วนมากมีแต่คนอยากได้นะตั้งค่าแบบพี่โอเคเราไปเริ่มกันเลยอันดับแรกเข้าไปที่2ขีดด้านบนบนมุมขวากดไปปึ้งเข้าไปที่ setting นะครับผม setting รูปฟันเฟืองอันดับแรกเลยเรามาดูที่ controller control อันแรกเลยนะฮะเนี่ยอันเนี้ยอันแรกเลยช่องแรกก็คือเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยก็คือเราจะใช้อะไรควบคุมรถบรรทุกนะอันแรกก็คือพวงมาลัยที่มันจะมีพวงมาลัยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยพวงมาลัยนะพวงมาลัยอันที่สองก็คือตัวนี้
Okay.
button อะไรสักอย่างนี่แหละนี่มันจะเป็นปุ่มกด อันนี้มันจะขับยากหน่อยวะไม่เคยเล่นเห็นไหม อันนี้จะขับยากหน่อย อันที่สามจะเป็นเอียงใช้มือถือเอียงเอานะเนี่ยอันนี้ก็คือเอียงเอาใช้มือถือเอียง ส่วนอันที่สี่นี้ ไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวแป๊บนึง อันที่สี่น่าจะปัดเอาหรือเปล่าวะอันนี้ไม่รู้นะอันนี้พี่ไม่ทราบอันที่สี่อ๋อมันต้องเซตเอาเองนะอันที่สี่อ๋อตั้งค่าเอาเองก็คืออันแรกพี่จะใช้ตัวแรกเลยก็คือพวงมาลัยนะพี่จะเล่นแบบพวงมาลัยมันเล่นมันดีนะคนดูแล้วก็ค่าไอเซตความไวของพวงมาลัยพี่จะเซตแค่นี้นะความไว เซตตามได้นะไอตรงเนี้ยพี่ไม่อยากเลื่อนมันวะ เนี่ยประมาณนี้นะเซตตามนะตรงนี้ประมาณนี้ส่วนเบรกอันนี้เบรกเราจะใช้เบรกตัวไหนถ้าเวลาเราเร่งเครื่องเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเนี่ยเห็นไหมเวลาเรากดเครื่องอะ เร่งเครื่องเหยียบคันเร่งอะมันจะไม่ขึ้นนะแต่ถ้ากดตรงนี้ปุ๊บมันจะเป็นขีดขาวๆเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเราจะมองเห็นนะเห็นไหมเห็นไหมโอเคนะส่วนตัวนี้จะเป็นความทึบของปุ่มเนี่ยความทึบของปุ่มพี่ปรับประมาณนี้แล้วแต่นะแต่พี่จะปรับไม่เข้มมากเพราะว่ามันรกตา เอาให้มันเนียนๆไปหน่อยอะประมาณนี้โอเคนี่ประมาณนี้นะก็ลองไปปรับได้ถ้าปรับอ่อนสุดอะเวลาวิ่งงานตอนคืนอะมันจะมองไม่เห็นนะเราก็อาศัยตอนคืนด้วยนี่ก็ประมาณนี้
Okay.
อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของตัว control ต่อไปจะเป็นของตัวรถนะนี่ค่าจะประมาณนี้เลยตัวรถของพี่อันดับแรกก็คือเกียร์พี่จะใช้เป็นเกียร์ออโต้นะแต่เกียร์ manual ยังไม่ได้ลองนะอยากลองอยู่แต่ว่าเอาไว้เป็น content แล้วกันเผื่อถ้าใครอยากให้พี่ลองเกียร์ manual ก็คอมเมนต์มานะเกียร์พี่จะใช้เป็นออโต้ automatic ต่อไปโช้คความแข็งของโช้คก็คือตัวนี้เขาเรียกว่าความแข็งของการสั่นสะเทือนพี่จะปรับต่ำสุดเลยปรับตามพี่เลยนะปรับต่ำสุดเลยอันนี้ความแข็งของการสั่นสะเทือนต่อไปความแข็งของห้องโดยสารนี่เหมือนกัน น่าจะไอหัวที่มันเด้งกระจึกกระจึกกระจึกอะไรสักอย่างนี่แหละนี่ตรงนี้อันนี้น่าจะเป็นช่วงล้อมันนะตัวนี้ ตรงหัวมันที่มันจะโยกสปริงมันเด้งเด้งพี่จะปรับสุดเหมือนกัน
Okay.
ไม่ปรับนี้นะถ้าปรับแบบนี้มันไม่แข็งมันไม่เด้งนะถ้าปรับลงสุดเลยก็คือให้มันโยกเต็มที่ไปเลยให้มันกระเด้งกระเด้งกระเด้งไปเลยโอเค ต่อไปอัตรากดคันเร่งตัวนี้ พี่จะปรับเป็นสุดเลยไม่รู้ว่ามันไงพี่ยังไม่ได้ทดสอบแต่พี่ปรับเป็นสุดเลยนะเหมือนตอนนั้นพี่เคยเล่นอยู่เหมือนว่ากดแล้วมันช้าเลยทุกอย่างพี่เลยปรับเป็นสุดไปเลยกดปุ๊บไปปั๊บสายด่วนสายด่วนต่อไปเบรกก็เหมือนกันครับกดปุ๊บเบรกปุ๊บนะ นี่ปรับสุดเลยเบรกอันนี้คันเร่งนะคันเร่งจำไว้ดีๆอันนี้เบรกอันนี้การสั่นสะเทือนช่วงล่างน่าจะพวกล้อพวกสปริงล้อพวกอะไรเงี้ย ส่วนนี้จะเป็นพวกหัวพวกสปริงคนขับอะสปริงตรงหัวรถคนขับอะมันจะเย่งพี่ปรับสุดเอ้ยพี่ปรับต่ำสุดเลยก็คือไม่มีไม่เพิ่มต่อไปการเสถียรของรถบรรทุกก็คือหัวตรงเนี้ย เสถียรน่าจะการ balance ตอนเวลาเราขับเวลาเราเลี้ยวอะไรสักอย่างนี่นะ ถ้าจะไม่ผิดนะอันนี้พี่ไม่ค่อยรู้นะแต่พี่ไม่ค่อยรู้พี่ก็เลยปรับเป็นกลางๆนะปรับเป็นกลางไปเลยส่วนตัวนี้ก็เป็นหางการเสถียรของหางนะพี่จะปรับกลางเหมือนกันนะสองตัวนี้พี่จะปรับเป็นกลางหมดปรับได้นะฮะตามนี้ปรับตามพี่เลย นี่ประมาณนี้มีแค่นี้ครับลอง save แล้วก็ตั้งค่าตามพี่ได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็น control ประมาณนี้ตั้งค่าตามพี่ได้เลยนะครับ control อันนี้คือความเร็วของพวงมาลัยเนี่ยตรงเนี้ย control นะอันนี้ความเข้ม กราฟิกพี่สอนไปแล้ว truck ก็คือตัวรถพี่ก็บอกไปแล้วนะฮะอันนี้คือโช้คอะไรต่างๆเกียร์ manual gameplay traffic ปรับสุดเลยรถจะได้เยอะนะประชากรรถจะได้เยอะนะ traffic นะแต่นี่พี่เอาไว้ปั๊มเงินเฉยๆนี่ปรับสุดไปเลยนะ traffic หมดแล้วประมาณนี้ภาษาไทยยังไม่มานะ มายังวะ ยังไม่มานะไทยมีแต่อังกฤษเสียงนี่เสียงพี่จะใช้ประมาณนี้นะ เสียงเพลงไม่ค่อยเยอะทัก sound ต่างๆประมาณนี้อันนี้อะไร music no พี่ปิดนี่ฮะประมาณนี้ครับ setting ต่างๆหมดเปลือกแล้วนะทีนี้จะไม่ต้องมีคำถามอีกพี่ขอตั้งค่าอย่างนั้นอย่างนี้หน่อยคือแบบพี่ทำคลิปจบภายในช่องพี่แล้วพี่จะไม่มีคำตอบอะไรให้วัยรุ่นอีกแล้วนะหรือว่าจะมีอีกมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วเนี่ยการตั้งค่าต่างๆเนี่ยหมดแล้วนะกราฟิกภาพสวยพี่ก็สอนไปหมดแล้วสอนหมดเหลือสอนอะไรอีกมันหมดแล้วมั้งเนี่ยช่องเนี้ยช่วงหลังๆนี่มีแต่สอนอย่างเดียวแล้วตั้งแต่กลับมาทำคลิปเนี่ยมีแต่สอนอย่างเดียวเลยว่ะวัยรุ่นทำคลิปเล่นบ้างนะทำหมดสอนแล้วแต่ที่จริงก็สอนได้ถ้าชอบให้สอนก็สอนได้นะถ้าพี่อันไหนบอกได้พี่ก็บอกนะแต่นี่มาบอกการตั้งค่าหมดเลยเทคนิค ประมาณนี้ครับคนดูโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดตามช่องของพี่ด้วยนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะแจ้งเตือนเวลาพี่ลงคลิปใหม่นะจ๊ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากม้าจะเร็วแค่ไหนก็ต้องแพ้ราเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ
Okay.
I need you right now. I need you right now. So don't let me, don't let me.